ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่รายการ Shitano s Channel ครับ กับการจัดอันดับเป็นคลิปแรกนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาจัดอันดับแอนิเมะดูช่วง หลังสอบเพื่อผ่อนคลายสมองนะครับ ซึ่งแต่ละเรื่องนะครับเป็นเป็นการจัดอันดับส่วนตัวของผมเองนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบหรืออาจจะชอบ ซึ่งขอเท้าความก่อนนะครับ คือแอนิเมะนะครับก็เป็นสื่อบันเทิงที่สามารถทำให้สมองเราคลาย เครียดทำให้โล่งสบายใจแล้วสามารถทำให้นอนหลับฝันดีกับชีวิตปิดเทอมสุดแสนจันสบายได้เลยนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเราก็จะมาจัดอันดับถึงหกเรื่องด้วยกันนะครับ แต่ อืม เพื่อเป็นการให้กำลังใจนะครับ ขอคนละหนึ่ง subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการในการให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอคนละ sub สักหนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปได้แบบไม่ไม่มีข้อบกพร่องเหมือนตอนนี้นะครับอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับ อันดับแรกครับคือ เอานะครับ มาเริ่มกับอันดับแรกกันเลยนะครับ อันดับที่หกนะครับ อันดับที่หกนะครับ ได้ตกเป็นของ Assassination Classroom นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันไอตัวเหลืองๆที่มันเร็วชิบเป่งอะเออโอเคนะครับ สรุปในเรื่องสั้นเออสิ่งมีชีวิตตัวสีเหลืองคล้ายปลาหมึกทาโกยากินะครับ มีชื่อว่าโคโรเซเซนะครับ ได้มาที่โลกเพื่อมาแล้วมาขู่กับรัฐบาลว่าจะทำลายโลกในอีกหนึ่งปีข้างหน้า แต่ระหว่างในหนึ่งปีจะขอไปสอนกับในโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ในสอนในห้อง E นะครับ ซึ่งห้อง E ย่อมาจากคำว่าห้อง N นะครับ เป็นห้องที่รวมเด็กย่ำแย่นะครับ ซึ่งเด็กซึ่งโคโรเซได้ได้ให้ข้อตกลงรัฐบาลว่าจะให้เด็กในห้องนี้นะครับกำจัดเขานะครับ ถ้ากำจัดไม่ได้หนึ่งปีข้างหน้าโลกแตกแน่ แตกหนึ่งก็แตกหนึ่งมันโดนสไนยิงหัวแตกอะเออ แบบนั้นแหละ เออ นะครับ ซึ่งเราจะมาดูเรื่องเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามตอนต่อไปครับ แต่ขอบอกตรงว่าการ์ตูนเรื่องนี้ว่า เออมันมันก็เป็นการ์ตูนที่สามารถผ่อนคลายสมองหลังจากการสอบได้ในระดับหนึ่งนะ เพราะผมคิดว่ามันเป็นการ์ตูนที่มันดีมากเลยนะครับ ในการผ่อนคลายสมองนะพูดตรงๆ เอาก่อนครับ เราจะไปดูกับอันดับต่อไปครับ เชิญเลยครับ เราจะไปดูกัน อันดับต่อไปนั่นก็คือ
ウマルは今世界とつながってるよ。
อันดับต่อไปนะครับได้ตกเป็นของฮิโมโตะอุมารุจังครับ อันเรื่องนี้น่าจะมีคนรู้จักนะครับ อ่ะมาเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่ออุมารุโดมะนะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงสองบุคลิกนะครับ บอกแบบไม่ใช่เดอะสปริตนั้นนะสิบเอ็ดนั่นมันร้อยกว่าบุคลิกไม่ใช่ไม่ใช่ อุมารุเป็นเด็กสองบุคลิกนะครับ คือ คือทำตัวผิดปกติแบบที่หนึ่งก็ทำแบบหนึ่งอีกที่หนึ่งก็ทำแบบหนึ่งนะครับซึ่งตอนอยู่โรงเรียนครับจะมีสภาพเป็นแบบนี้แต่ตอนอยู่บ้านจะเป็นแบบนี้คือมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยซึ่งถ้าบอกว่าชอบร่างไหนชอบร่างเตี้ยมากกว่าเสียงน่ารักน่ารักก็ตัวน่ารักน่ารักอย่างกับโลลี่คอนเลยโอเคซึ่งเรื่องราวง่ายคือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเธอนะครับที่วันๆก็เอาแต่แดกโคลาแล้วก็เล่นเพลงร้องเพลงดูหนังกินโคลาเล่นเกมกับพี่ชายโอนิจังนะครับโอเคเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามต่อต่อไปตอนนี้มีหารับชมได้ที่ Netflix นะครับซีซั่นสองส่วนซีซั่นหนึ่ง Netflix ไม่ไม่ได้เอามาครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันเอามาเอาไปเจอกับอันดับต่อไปนะครับอันดับต่อไปนั่นก็คือ
なんで来たんですか？
และในอันดับนี้นะครับก็ตกเป็นของ Brand S นะครับซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องคือมีผู้เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อว่าไมกะนะครับไมกะครับสะกดถูกว่าไมกะ M I K A นะครับอ่ะสะกดนี้ใครอยากหาชื่อไปหาดูนะครับโอเคไมกะนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่อยากไปอะไรก็ต่างประเทศอะอยากอะไรก็ต่างประเทศตลอดเลยอะไรก็ต่างประเทศอยากไปไหนก็ต่างประเทศเบื่อโลกตัวเองตั้งแต่อายุสามขวบเบื่อญี่ปุ่นอยากไปต่างประเทศเหตุที่น้องเบื่อเบื่อประเทศตัวเองอยากจะไปอยู่กับต่างประเทศนะครับเพราะว่าสมัยตอนเด็กนะครับคุณพ่อได้คุยกับชาวต่างชาติแล้วเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ Amazing จริงกับเบลมากเธอก็เลยอะไรก็อยากไปต่างประเทศในเป็นปมที่อยากไปต่างประเทศตลอดซึ่งไมกะเขาก็มีจุดจุดแข็งและจุดด้อยครับซึ่งจุดหนึ่งที่ทำให้คนอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากคุยกับเธอครับเธอเป็นคนที่แบบคนกลัวเข้าใจไหมคนกลัวคือคือมีสายตาที่อำมหิตมากน่ากลัวอะไรของมันก็ไม่รู้คนเนี้ยเรื่องนี้ซึ่งเธอก็ไปหางานทำเพื่อจะไปต่างประเทศนะครับอะไรก็ต่างประเทศตลอดเลยนี่ซึ่งเธอหางานทำเพื่อจะไปเพื่อจะเก็บตังค์แล้วเลี้ยงตัวเองในต่างประเทศได้นะครับซึ่งเธอก็ได้สมัครงานหลายที่ก็ไม่ได้สักที่สุดท้ายเธอก็ได้ที่คาเฟ่เมดแล้วความสนุกก็เริ่มต้นขึ้นอยากติดตามเรื่องราวนะครับไปติดตามได้ที่เอ่อเว็บการ์ตูนใน Google ได้แต่ว่า Netflix ไม่มีนะไม่ต้องกังวลไม่มีไม่มีไม่ต้องซื้อไปดูก็ได้โอเคอ่ะก็ก็ไปดูอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปนี่ก็คือ
なんちゃってローストポークだ。
อันดับต่อไปครับได้ตกเป็นของโซคุงคิโนะโซมานะครับสำหรับบางคนอาจจะเกลียดเรื่องนี้ก็ได้ครับแต่สำหรับผมนี่คือเป็นการ์ตูนที่สามารถผ่อนคลายหลังการสอบเสร็จได้เกิดยิ่งสอบผ่านนะครับดูการ์ตูนดีเหมือนกับตัวละครพระเอกอย่างโซมะในการ์ตูนได้เลยอะครับเหมือนสอบผ่านยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะสรุปในเรื่องสั้นเรื่องราวมีเกี่ยวกับโซมะไอเด็กหัวแดงนะครับที่หน้าตาไม่หล่อเท่ากับคนพากย์อ่ะแน่ <laughs> ซึ่งหน้าตาเขาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นซึ่งตัวละครโซมาครับมีเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งเออะไรก็ทำแต่ทำอาหารโดยพ่อของเขาครับเป็นเชฟระดับโลกแล้วว่ามีวันหนึ่งพ่อโซมาก็พาโซก็ไล่โซมาให้ไปเรียนที่ร้านอาหารไม่ใช่ดิที่โรงเรียนทำอาหารครับโทสึกิโรงเรียนที่อะไรนรกแตกเลยครับหนักกว่าโรงเรียนว่าเราอีกหนักมาก ซึ่งอะไรอะไรมันก็เออคือยังไงอ่ะเอางี้ทำข้อสอบผิดไล่ออกทำอาหารไม่อร่อยไล่ออกทำอะไรหน่อยไล่ออกแล้วโซบะก็ต้องเอาชีวิตกับไอการไล่ออกไล่ออกของอาจารย์ที่อย่างหัวชิบหายเนี่ย เออตามนั้นแหละครับถ้าใครอยากติดตามเรื่องนี้ครับก็สามารถไปติดตามได้ที่ Netflix นะครับมีซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสี่ครับซีซั่นแต่ตอนนี้นะครับสองพันยี่สิบนี้ได้มีซีซั่นหกนะครับซึ่งตัวร้ายนี่หน้ามันไส้ชิบเป่งเลยเออ โอเคครับไปดูกับอันดับต่อไปนะครับอันดับต่อไปนั่นก็คือ อ่าก็เดินทางมาถึงอันดับสุดท้ายครับลืมบอกไปว่านี่เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับ คือคือ เรื่องนี้ครับ
ポソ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 。
消防官が火で遊ぶな。
は、はい。
ถูกต้องครับเดาน่าจะมีคนเดาถูกนะครับ Fire Force นะครับเรื่องในดวงใจเลยครับในเรื่องนี้บางคนอาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่เพราะว่างงกับเนื้อเรื่องอะไรของมันวะนับแต่เทิงเอาไฟไปตีไฟบ้าเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดคุณลองมารู้เนี่ยคุณจะติดใจนะครับเพราะเป็นเรื่องที่สามารถผ่อนคลายได้จริงๆนะครับเหตุผลที่สามารถผ่อนคลายได้ก็คือมันก็ไม่ได้เน้นเรื่องแอคชั่นแล้วก็ความจริงจังของของเนื้อเรื่องอะไรขนาดครับจะมีบางฉากที่มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเป็น comedy อย่างเช่นฉากที่ทามากิเบนโดลวนลามแบบนี้ครับก็สามารถทำให้เรา comedy กับมันได้หรือตลกกับมันนั่นแหละโอเคสรุปในเรื่องสั้นๆในโลกในตอนนั้นไม่รู้ว่าปีอะไรเท่าไหร่เออจำไม่ได้เออคือมนุษย์เริ่มมีการติดไฟไม่ใช่ไฟคอกนะติดไฟนะครับคืออยู่ดีๆมันก็ติดไฟโดยไม่ต้องพึ่งเชื้อเพลิงไม่ต้องพึ่งอะไรเลยติดไฟได้เอง ซึ่งมนุษย์มันนะครับก็จะมีการติดไฟอยู่สามรูปแบบครับติดไฟธรรมดาติดไฟแบบคุมไฟได้ติดไฟแบบปล่อยไฟได้ซึ่งพระเอกนะครับที่ชื่อชินลานะครับมันก็เป็นพวกติดไฟแบบปล่อยไฟได้แล้วเขาก็มีปมในสมัยตอนเด็กครับที่พ่อกับแม่เขาเออไม่ใช่ดิแม่กับน้องเขาตายแต่ว่าเขามารู้ความจริงนะครับว่าจะเกิดอะไรว่าน้องกับแม่เขาเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์นั้นนะครับว่าเป็นอะไรซึ่งอยากรู้เรื่องราวต่อไปครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับใน Netflix นะครับมีสองซีซั่น แต่พอตอนนี้มีซีซั่นสองไงเออแล้วก็ในเว็บต่างๆครับลองไปติดตามเอาได้กับเรื่อง โอเคนะครับก็หมดไปแล้วครับกับอันดับทั้งหมดที่ผมเรียงอันดับมาลืมบอกไปนะครับว่าอันนี้ไม่มีการจัดเรียงว่าเรื่องไหนสนุกหรือไม่สนุกนะครับเพราะว่าเป็นการเหมือนเอามาบอกแนะนำเฉยๆนะครับไม่จะใช้คำว่าจัดอันดับก็ไม่ถูกแต่ผมจะใช้คำว่าจัดอันดับไม่รู้ว่าทำไมอ่ะมานะครับก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงจุดจุดนี้นะครับเออก็ เออฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป้าหมายหน้านะครับร้อย subscribe จะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมเสมอนะครับถ้าไม่ถูกใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือผมพูดผิดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามตามอ่านแล้วก็จะปรับปรุงในคลิปคลิปหน้านะครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับเอ่อจัดดันไหมอ๋อไม่ใช่จับดันอ่ะงั้นแนะนำอนิเมะนะครับที่สามารถผ่อนคลายอ่ะเอาแบบนี้ดีกว่าน่าดีกว่าโอเค ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับ อ่า ใครถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับ ลาไปก่อนครับ Shitano s Channel บ๊ายบาย